นี่มาเก็บมะม่วงเบานะคะวันนี้ ปลูกมาตั้งนานได้แล้วลูก เดี๋ยวเราจะเก็บไปฝากเพื่อนๆที่บ้านนะจ๊ะ น่ากินมากๆ ต้องกินกับนี่ อย่างเยอะ แต่มันก็เพิ่งโตนะ เราก็เก็บ โอ้ อุ๊บ อู้
ทุกคนวันนี้พี่สาวสุดที่รักของเรานะคะส่ง น้ำปลาหวานทรงเครื่องนะคะมาให้กินจากร้อยเอ็ดเลยนะ อยากกินนะคะกับมะม่วงเบาของบ้านเราเองนะคะเก็บมาจากสุพรรณนะคะเราก็เออบอกพี่เห็น น้ำปลาหวานทรงเครื่องร้านที่มันน่ากินมากก็เลยแบบไม่รอช้ามาถึงปุ๊บแกะปั๊บนี่ แรกนี้เนี่ยจะหอม นวลขนมไทยนะจ๊ะ เออแกะจ้ะแกะ แกะไป ดมก่อนนี่ดี เธอนี่คือครึ่งกิโลนะจ๊ะ เครื่องแน่นมาก โอ้นี่อันนี้รูปที่พี่เขาส่งมาให้ นี่ไม่ไหวน้ำลายสอว่ะขอลองชิมก่อนจากที่ฝาเลยละกัน ของแท้ต้องเลียฝานะคะ นี่มะม่วงจากบ้านเราเองนะคะกินทั้งเปลือกไปเลยมันจะได้นัวมันจะได้แซ่บ อ่ะดูจากหน้าตาแล้วมันดีจะมันดีนะ มันนัวนะมันแซ่บ กินไปกินไปอีกกินไปอีก มีความเผ็ดมีความหวานมีความเค็มมีความหอมเออมันนัวละแก ชอบกินแบบนี้สุด จากไปก๋วยเตี๋ยวฟันแท้เดี๋ยวมันอีก อ่ะชิมนะ จะกินคนเดียวได้ไงเราก็ต้องแบ่งเพื่อนด้วยนะคะ คุณดาวนะคะมาทำผมวันนี้เราก็แบ่งกันกินดูสิเออรุ่นพี่เราทำมาให้ ตักไปแบบเต็มเต็มไปเลยเต็มเต็มช้อนไปเลย เอาจุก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 เอาอีกเออเอาให้หวานตัดขาไปเลยค่ะตัดขาค่ะ ตัดขาค่ะตัดขาไปค่ะ เป็นยังไงล่ะมึง เอาอีกเอาอีกคำนึงเอาอีกคำ
อร่อยนะจะขายได้จริงใส่ชิม นี่มะม่วงที่บ้านนะเนี่ย มันต้อง จะหลอกเปลือกหลอกเปลือกของมัน ใช่ไหมมันจะเปรี้ยว
เมื่อกี้นะกินแบบปอกเปลือกนะคะนี่ลองแบบไม่ปอกเปลือกดูแล้วกินกับน้ำปลาหวานเมื่อกี้มันจะเปรี้ยวไปอ่าอันนี้ต้องมีเขาเนี่ยต้องมีเปลือกด้วย อืมเอาเลยฮะ โจโจไปแล้วจ้าขึ้นโลจ้า ตัดขากันเลยจ้า นัวค่ะนัว เอาอีกเอาอีก มันช่างเปรี้ยวขอบคุณพี่นะคะที่ส่งมาให้นะคะมันดีจริงๆค่ะ สั่งกันได้นะ เออ เดี๋ยวจะเอามาใส่ตะกร้าไว้ให้นะ สั่งกันได้ มันรสมันดีเธอกระปุกละครึ่งโลคุ้มมากเครื่องแบบแน่นไม่ไหว โอ้โห อ่าทักมานะเดี๋ยวส่งเบอร์ให้ตรงต่างๆนะคะกินอีกนะ อ่าเดี๋ยวคลิปหน้าจะมากินอะไรก็มาดูกันอีกทีนะ บ๊ายบายไปกินก่อนละมันเลยมันเลยมันดีมาก